สวัสดีครับทุกคน Welcome to the Lego Channel นะครับ อีกรอบนะครับที่มาอยู่ใน Minecraft Mod One Piece นะครับ เนื่องจากที่ครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้รีวิวค้างเอาไว้เป็นผลปีศาจของสายพารามิเซียนะครับ ครั้งนี้ก็เลยจะมาต่อเป็นสายโซออนแล้วก็สายโลเกียเลยนะครับ ส่วนอาจจะแถมฮาคิก็ได้นะครับ ในต้องลองติดตามดูนะครับในท้ายคลิปนะครับ วันนี้ครับผลปีศาจสายโซออนที่ผมจะเอามารีวิวผลแรกนะครับ เราจะมาดูกันเลยครับ ผลแรกครับอุชิอุชิครับ ผลนี้นะครับ เมื่อกินเข้าไปแล้วครับ นี่จะมี skill เดียวนะครับ และ skill นี้ครับจะสามารถทำให้เรากลายเป็นเจ้าตัวนี้ได้ครับ นี่ครับ ผลวัวนั่นเองครับ เป็นควายไบสันนะครับ เราจะมีพละกำลังที่มหาศาลมากขึ้นนะครับ เราจะมีความแข็งแกร่งแล้วก็ความถึกทนทานมากกว่า ร่างปกติของเรานะครับ และนี่ก็คือเป็นถ้าที่เรากดใช้เราก็จะกลับเป็นร่างเดิมนะครับ นี่ครับผลปีศาจก็มีแค่นี้แหละในตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวล้างออกก่อน แล้วก็เก็บไปเลย ต่อมาครับผลโทริโทริครับ นี่ครับผลโทริโทริเป็นผลของ นี่ครับ เป็นผล ปกติผลโทริโทรินะครับ มันจะเป็นผลของ เรียกว่าอะไรครับ เป็นผลที่เป็นสายโซออน <laughs> สิไม่ใช่สายโลออน สายโซออนที่เป็นนกเหยี่ยวนะครับ แต่สำหรับผลนี้ก็จะกลายเป็นนกเหยี่ยว ซึ่งเราสามารถบินได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น survival ดู นี่ครับ บินได้ครับ ตกลงมาก็ไม่เจ็บด้วยครับ ผลปีศาจนี้ก็จัดว่าดีครับ เพราะว่าทำให้เราบินได้ แต่เนื่องจากที่มันเป็นแค่นกเหยี่ยวครับ ดังนั้นความเจ๋งของมันจะ ยังไม่เท่านกฟินิกซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็นนกฟินิกซ์ให้ดูนะครับ อีกผลหนึ่งเป็นนกฟินิกซ์อะ มากลายร่างกลับก่อน ก็คือผล นี่ครับ ผลโทริโทริเหมือนกันครับ แต่เป็นนกฟินิกซ์ ผลโทริโทรินี้ก็จะเป็นของมาโก้นะครับ มาโก้เขาเป็นสายโซออนสัตว์ในตำนานนะครับ กินผลปีศาจเข้าไป นี่ครับ เมื่อเรากินเข้าไปแล้วเราจะกลายเป็นนกฟินิกซ์ครับ ทำไมตาย ไม่นะ อ๋อ รู้แล้วเมื่อกี้กินผลปีศาจซ้อนกัน2ผลเลย ใช่ไหม ว่าแล้วครับ ตกหมดเลย ไม่เป็นไรครับ ต้องไปสนใจมัน เราจะมากินใหม่แล้วกัน ถือว่าเมื่อกี้แบบไม่เห็นแล้วกันนะครับ ผลโทริโทริอยู่ไหน นี่ครับ เราจะมากินกันดู กินแล้ว ผลโทริโทรินี้ก็ทำให้เราสามารถกลายร่างเป็นฟินิกซ์ได้นะครับ นี่ครับ นี่คือฟินิกซ์ของทาง Minecraft แล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ บินได้ครับ บินได้เหมือนกับโทริโทริอันแรกเลยแค่เท่กว่านิดหน่อย แล้วก็ มีแค่นี้แหละ บินได้ ก็คือสายโซออนเป็นสายที่ ใน mod Minecraft นี่ เอ้ย mod One Piece นี่เป็นอะไรที่กากมากๆเลยครับ ขอบอกตรงเลย บอกตามตรงเลยครับ กากมาก ต่อมานะครับ เราไปที่สายโลเกียกันเลยครับ ผลแรกครับเป็นผลยุคิยุคิครับ เป็นผลหิมะครับ ผู้ที่กินเข้าไปแล้วครับ จะได้รับพลังหิมะครับ นี่ครับผลเรายังไม่ออกจากร่างนี้ครับ แล้วก็เล่นร่างนี้ต่อไปครับ นี่ครับ พลังของผลยุคิยุคิครับ ผู้ใช้จะได้รับพลังหิมะ และก็มีร่างกายที่เป็นหิมะครับ สามารถใช้พลัง ด้านอะไรอะความเย็นได้พอๆกับ การเรียกว่าอะไรครับ สามารถแช่แข็งได้อะแต่มันยังด้อยกว่าผลน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าหิมะมันจะไปสู้น้ำแข็งได้ไงอะถ้าไม้ตายแรกครับ ตุบ คามาคุระนะครับ มันเป็นการสร้างเหมือน กำแพงหิมะเอาไว้ป้องกันเรานะครับ skill ที่2ครับยูคิราบิครับ เป็นการเหมือนยิงหิมะนะครับ แรงนะนี่ ตายเลย ยิงทีเดียวตายเลยนะครับ ถือว่ารุนแรงนะครับ แต่ผลปีศาจนี้ก็เป็นสายโลเกียที่ ในเกม Minecraft นี้ก็ไม่มี skill อะไรเยอะนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในขั้นที่ยังไม่โหดมากนะครับ ผลต่อมาเลยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องรู้จักผลนี้อ่ะ ผลกาสึกาสึนะครับ กาสุกาสุสิ ไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงอ่ะ นี่ครับ เป็นผลของซีซ่าครับ ซีซ่าผู้กินเข้าไปจะได้รับพลัง ที่มีร่างกายเป็นแก๊สนะครับ สามารถควบคุมแก๊สต่างๆได้ เป็นผลที่มีประโยชน์โคตรๆนะครับ ผมนี้ ดูพลังมาหน่อยแล้วกัน skill ที่1ครับ แก๊สโรบครับ ยิงแก๊สนัดเดียวตายนะครับ ยิงวัวตาย skill ที่2ครับ เราจะลองยิงไป เป็นยิงพิษนะครับ skill แรกก็ยิงพิษ skill ที่2ก็ยิงพิษนะครับ skill ที่3ครับ เหมือนการ ใช้พิษระเบิดอะไรสักอย่าง และ skill ที่4ก็เป็นดาบนะครับ ดาบนี้ ตี แรงนะครับ ตั้ง 12 damage นะครับ และ อ้อลืมบอกไปครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก ผลปีศาจสายโลเกียนะครับ ผลปีศาจสายโลเกีย ผู้ที่กินเข้าไปแล้วจะมีร่างกายที่ไม่สามารถโจมตีด้วยการโจมตีปกติได้นะครับ ก็คือไม่มีอะไรทำลายเขาได้เลย ยกเว้นจะใช้ฮาคินะครับ แล้วก็หินไคโลนะครับ จึงสามารถสัมผัสร่างที่แท้จริงของผู้ มีพลังผลปีศาจสายโลเกียได้ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นี่ครับ มันกำลังตีเรานะครับ แต่ตีให้ตายเลือดเราก็ไม่ลดนะครับ เพราะว่าเราเป็นสายโลเกียนั่นเองครับ เดี๋ยวล้างออกก่อน ต่อมานะครับ เดี๋ยวต้องเอาเก็บก่อนนะพวกนี้อ่ะ ต่อมาครับเป็นผลมากุมากุครับเป็นผลแมกมาครับผู้ที่กินเข้าไปก็จะได้รับพลังแมกมานะครับหรือลาวานั่นเอง ได้ฟันกะ ตูม จะเป็นลาวาครับผลนี้สร้างความเสียหายมากนะครับเพราะว่า มันไม่เหมือนกับไฟนะลาวาเพราะว่าลาวามันสามารถลามได้นะครับรวดเร็วมาก นี่ครับ ต่อมาครับ skill ที่2ครับ เป็นการเหมือนยิงลาวาไปนะครับยิงลาวาตุ้มทีหนึ่งสร้างความเสียหายนะครับต่อมาครับ skill ที่3ครับ ปล่อยลาวา แบบมหาศาลเลยครับก็คือหมัดลาวานั่นเองครับที่ น่าจะเป็นหมัดที่ยิงลาวาออกไปนะครับ สร้างความเสียหายได้มากเลยครับส่วน skill ที่4ครับเป็น skill ที่โอ้โหโหดร้ายมากดูนะครับตุบ เปลี่ยนพื้นที่โดยรอบประมาณ20บล็อกมั้งประมาณนี้แหละครับเป็นลาวาครับ ก็คือ ทั้งหมดนี้จะเป็นลาวาหมดเลยนะครับ ไม่สามารถที่เรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งมีชีวิตต่างๆไม่สามารถลงมาในนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันทำจากลาวานั่นเองครับ ยกเว้นพวกสายโลเกียครับเขาจะว่ายน้ำยังไงก็ช่างเขาเลยครับเขาว่ายได้ครับสายโลเกีย ผลต่อมานะครับ เป็นผลปีศาจชื่อว่า ผลซึนะซึนะครับ ผลซึนะซึนะเป็นผลของคอโคไดนะครับเป็นผลสายโลเกียนะครับอ๋อลืมบอกไปเมื่อกี้ผลแมกมาเป็นผลของ จอมพลอาคาอินุนะครับ นี่ครับผลทรายของคอโคไดผลนี้มี skill นะครับก็คือเราจะบินได้ครับ เห็นไหม บินแล้วเราจะมีทรายตาม บินได้ครับอันนี้ไม่ได้บินได้เพราะพลังฟีนิกซ์นะครับเป็น บินได้เพราะว่าผลปีศาจของมันแล้วจะมีทรายตามนะครับ นี่ครับ ท่าแรกนะครับ นี่ครับตุบ เป็นการ ใช้ทรายนะครับเปลี่ยนพื้นที่นั้นเป็นทราย โดย สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทรายนี้ครับจะ เรียกว่าตายเลยก็ได้ครับถ้าขุดทรายขึ้นมาไม่ได้ก็เหมือนกับโหมดปกติของเรานั่นแหละครับ โหมดปกติของเราเราอยู่ในทรายแล้วก็อยู่ไม่ได้นะครับเนี่ยเอามาทำไมอ่ะ เฮ้ยสายโลเกียโว้ยทำอะไรทำอะไรเอาไม่โดนอีกโอ้อย่างนี้อ่ะต่อมาครับ skill ที่2ครับ นี่คลิกขวาไม่ได้นะครับมันต้องคลิกซ้ายครับ skill นี้เป็น skill ที่สร้างพายุทรายครับเพื่อส่งให้ คู่ต่อสู้หรือคนที่เราต้องการส่งครับ ขึ้นไปบนฟ้านะครับด้วยพายุดูนี่ครับคลิกซ้ายนะครับตุบ นี่ครับ แต่ Enderman มันบินได้ไงมันเกียร์ไงมันบินได้ เอาใหม่แล้วส่งเป็นพวกนี้แล้วกัน ตุบ ขึ้นไปบนฟ้าแล้วครับหล่นลงมาก็ตายครับ แล้ว20ก็คือตายแน่นอนนะครับ ส่งไก่ได้ไหมตุบ ได้ครับส่งไก่ก็ได้นะครับ ส่งอะไรก็ได้หรือว่าแบบโอ้เก่งอะเก่ง แถมรี ก็เร็วมากเลยครับต่อมาครับ เป็น skill โอ้โหอย่าเลยอย่าเลย <laughs> ไม่น่ามาทำไปเลยพวกนี้เนี่ย เป็น skill ที่ทำอะไรได้ นี่ครับยิงทรายออกไปครับเหมือนบูมเมอแรงเลยนะเมื่อกี้อะยิงทรายออกไป โอ้เป็นผลที่ดีมากเลยนะผลนี้อะบินก็ได้ทำอะไรก็ได้ ตุบ ลอยขึ้นฟ้าอีก เล่นกับเพื่อนนี่แบบโอ้โหโคตรโกงเลยครับผลนี้เข้ามาใกล้ๆสิตุบ ตายหมดครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวล้างผลวิสานี้ออกก่อนนะครับ ผลต่อมาเป็นผลชื่อว่า ไหนอะ ผลโมกุโมกุครับเป็นผลปีศาจสายโลเกียนะผู้ครอบครองก็คือโฟโตสโมเกอร์ครับกินเข้าไปเราจะมีร่างกายเป็นควันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับควันก็บินได้ครับบินเท่กว่าผลทรายอีก บินได้ครับผลนี้เป็นสายโลเกียที่บินได้ครับถือว่าดีพอสมควรนะครับเพราะว่า นี่ครับท่าลง skill ที่1ครับ ยิงควันนะครับ ควันสีดำๆด้วย โอ้โห สร้าง damage ได้เท่าไหร่เนี่ย สร้าง damage ได้5เองนะครับแต่ทำไมมันน้อยจังเลยวะ ต่อมาครับ White Snake ครับ เป็นเหมือนการยิงควันเข้าไปอ่ะ ผลปีศาจนี้เป็นสายโลเกียนะครับแต่ก็อยู่ในขั้นที่ไม่โหดมากนะแต่ก็ สำหรับคนที่ชื่นชอบผลนี้เพราะว่าด้วยความคิดที่บอกว่าเอ้ยมันเป็นผลของสโมเกอร์นะชอบสโมเกอร์ก็ไม่ว่ากันนะครับก็โหดสำหรับบางคนนะครับแต่สำหรับผมก็ยังงั้นน่ะ ผลอื่นโหดกว่านี้เยอะ ต่อมานะครับผลโกโรโกโรครับผู้ครอบครองคือ God Enel นะครับ กินเข้าไปแล้วผลโกโรโกโรนี้ร่างกายผู้ใช้จะกลายเป็นสายฟ้านะครับ สามารถควบคุมสายฟ้าได้ skill ที่1ครับ สายฟ้า ปกติมันต้องมีสายฟ้าลงมาไหมเหรอ skill 1อ่ะเอาใหม่ รอช้าเสร็จก่อนไป skill 2ก่อนแล้วกัน ไลโกะ โอ้โห มันจะเป็นการยิงเข้าไปนะครับ โอ้โห สร้างความเสียหายสูงนะครับต่อมาโววาริ ตุ มีแค่นี้เหรอสายฟ้าไม่ผ่าเลยเหรอ อันนี้แล้วกัน ตูมนี่ไงครับ skill 1มันจะผ่านะครับแล้วก็จะเกิดเป็นไอ้พวกนี้เหรอ โอ้โหซอมบี้ pigman มาเพียบเลย โอ้ เกรียนนะครับผลนี้ พวกของก็ใช้สายฟ้าได้มันโกงไงทอยโกงใช้สายฟ้าได้ แถม ได้เปรียบมากเลยครับผลบางผลอยู่ในน้ำนี้ก็ใช้ไม่ค่อยได้ครับผลไฟผลลาวาอะไรพวกนี้ใช้ในน้ำไม่ค่อยได้แต่อันนี้มันเกรียนนะครับ ผ่าสายฟ้าใส่น้ำคนที่อยู่ในน้ำได้รับ damage นะครับโอ้โห ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยโคตรเกรียนต่อมาครับผลปีศาจครับผลแสงครับผู้ครองคือพลเอกคิซารุครับก็ผลแสงร่างกายผู้ที่กินเข้าไปก็เป็นแสงนะครับ skill ที่1ครับ warp จะยิงไปที่ไหนก็ได้แล้วมันก็จะ warp ไป ดู ตุบ warp มาแล้วครับก็คือเป็นการเคลื่อนไหว ความเร็วแสงนะครับ ต่อมา ยาซากานิโน โน มากาทามะเป็น skill อะไร ดูกัน โอ้เป็น skill ยิงแสงออกไปนะครับสร้างความเสียหายสูงพอสมควรนะครับขุดเหมืองดีมากเลยเพราะว่า แสงอันนี้ครับ มันมีพลังการทำลายล้างที่รุนแรงมากๆเลยครับมันเรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรกันมันได้เลยนะครับ ต่อมาครับดาบแสงครับ นี่ครับดาบแสงดาบที่ทำมาจากแสงนะครับ skill สุดท้ายอามาเทระสึครับ ตุบ เป็นการยิงแสงไปนะครับเมื่อกี้เหมือนที่คิซารุเคยยิงแสงจากนิ้วมาครับก็น่าจะเป็นทำนองเดียวกันนะครับเพราะว่าร่างกายของผู้ใช้นี้มันจะเป็นแสงไงความเร็วก็คือเท่ากับแสงพลังโจมตีอะไรก็มหาศาลมากครับ warp หน่อย ปุ๊บ นี่ครับก็เกรียนมากเลยครับเราจะ warp จากไหนก็ได้แถมผลนี้นะครับเมื่อตกน้ำไปเราสามารถขึ้นจากน้ำได้อย่างง่ายดายเลยครับก็แค่ยิงมาบนบกก็ได้แล้วนะครับผลต่อมาครับเป็นผลของใคร ใช่สายโลเกียไหมนี่ไม่ใช่ครับผลบานามานะครับ ของเบลามี่ นี่ครับผลฮิเอะฮิเอะครับเป็นผลน้ำแข็งครับสายโลเกียครับผู้ครอบครองก็คือพลเอกอาโอคินะครับ นี่ มี skill 4 skill ครับเป็น skill ที่เมพมากครับ skill ที่1ครับ ทำอะไรได้ครับดูครับ ยิงน้ำแข็งออกไปนะครับ Ice Block ครับยิงน้ำแข็งออกไปอันที่2ครับ Ice Edge ครับตุบ สร้างพื้นรอบข้างเป็นน้ำแข็งนะครับคำเตือนนะครับอย่าไปสร้าง ถ้าเวลาอยู่ในน้ำเราอย่าไปสร้างอันนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราออกจากน้ำยากมากครับ ถ้าเราจะใช้เวลาข้ามน้ำนะครับเราก็ต้องยืนอยู่บนบกก่อนแล้วก็ใช้นะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากครับต่อมา Ice Ball ครับ ยิงเข้าไปแล้วก็จะสร้างเป็นน้ำแข็ง นะครับขังเอาไว้นี่ครับ ต่อมาครับ Ice Block อีก skill หนึ่งครับแต่เป็น Ice Block ที่โหดกว่า skill หนึ่งครับเพราะว่ามันจะเป็นการยิง วิหกน้ำแข็งนะครับทำนองนี้นะครับพูดเท่ๆไปอย่างนั้นนะครับเป็นวิหกน้ำแข็งแล้วกัน มันก็จะยิงออกไปสร้างความเสียหาย เยอะมากเลยนะนี่35เลยถือว่าแรงนะครับ ต่อมาครับเป็นผลปีศาจที่ หลายๆคนแบบชื่นชอบมากเลยตั้งแต่ผู้ปกครองคนที่1นะครับผลเมราเมราครับ เป็นผลไฟนะครับผู้ครอบครองมี2คนนะครับก็คือโปรตุกัส DS กับ ชาโวนะครับ กินเข้าไปแล้วก็จะได้รับพลังไฟนะครับ skill 1ครับ ยิงไฟครับ skill 2ครับ ก็ยิงไฟเหมือนกันครับแต่รู้สึกว่า damage ที่ทำได้จะน้อยกว่าลาวานะครับ ไดเอ็นไคครับ ยิงไฟครับโอ้โหแรงมากต่อมาฮิดารุมะครับเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไว้กวนตีนเล่นๆก็ได้เพราะว่ามันเป็นการ เนี่ยวิ่งเข้าไปแล้วก็เอาไฟเผาคนเล่นนะครับ ก็คือ คนนั้นมันจะไหม้จนกว่าจะตายนะครับก็คือติดไฟครับ เนี่ย โหดนะผลเนี้ยก็คือเป็นผลที่ผมชอบเหมือนกันนะครับผลนี้ ต่อมานะครับผลสุดชั่วเลยของสายนี้นะครับ ผลยามิยามิครับ เป็นผลปีศาจสายโลเกียนะครับกินเข้าไปแล้วก็จะได้รับพลังแห่งความมืดนะครับ skill แรกครับ โอ้ลืมไป skill แรกมันเป็น skill ดูดเข้าไปในความมืดเนี่ย skill ที่2ครับ Black Hole ครับ เป็นการดูดลงไปนะครับก็คือถ้าอยู่ในนี้นะครับจะโดนดูดลงไปจนตายเลยนะครับ Liberation ก็คือนี่ครับ มันเป็นการดูดสิ่งที่ความมืดเรากำลังดูดนะครับแล้วก็ดูดมาในตัวเราสามารถปล่อยออกไปเป็นบล็อกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เป็น skill ที่ดีมากครับก็คือสมมุติว่าเราใช้ combo กับ Black Hole ได้ดีเลย Black Hole ดูด Liberation ดูดเข้ามา เดี๋ยวยิงให้หมดก่อนนี่ได้แล้ว ก็จะเอาเป็นอาวุธยิงได้นะครับแรงมากๆเลยครับ ต่อมาครับ Dark Matter ครับ ตุ่มเป็นการเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ความมืดที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เหมือนตอนที่สู้กับเอนะครับใช้ความมืดที่ใหญ่มาก เข้าเราตัวเราเองก็เข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแรงดึงดูดที่มหาศาลมากครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ skill หนึ่งให้ดู นี่ครับ ตุบ หายไปเลยนะครับ หายไปในความมืดเลย นะครับ และความเกรียนของผลปีศาจนี้ก็คือมันสามารถกินผลปีศาจได้2ผลนะครับ ปกติเรากิน2ผลก็คือเราตายครับ นี่ครับมันเป็นสายโลเกีย ผลเดียวมั้งในตอนนี้ที่กินเข้าไปแล้วไม่ได้รับพลัง เรียกว่าอะไรอะอมตะ นี่ครับกินได้2ผลเลย เกรียนมาก เดี๋ยวผมจะ combo อะไรไม่ให้ดู Black Hole ดูดเอาไว้จากนั้นก็ ใช้การไม่ได้เลยนะครับ ได้แล้ว เนี่ย ก็คือตายเลยนะครับ มันเป็น combo ที่ มันลงตัวไหมครับไม่รู้นะครับว่ามันลงตัวหรือเปล่านะครับ แต่ บอกเดี๋ยวครับว่าพวกนี้มันเมมมาก ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวผลปีศาจแถมที่เป็นสายพารามิเซีย แล้วผมไม่ได้รีวิวในคลิปแรกๆนะครับ ผลคิโลคิโล ผลฮานะฮานะ โฮรุโฮรุ เดี๋ยวรีวิวทีละผลเลย ผลคิโลคิโลนะครับ เป็นผลของราชสีห์ทองคำชิกินะครับ skill หนึ่งกระโดดโคตรสูงครับ แถมบินได้ด้วย โอ้โห ตายครับ ลืมบอกครับ เป็นสายพารามิเซียครับ ซ่าอะไรกับโลกนี้ไม่ได้ครับ คนเอาใหม่ fail มากเลยเมื่อกี้ อ่ะ คิโลคิโล skill หนึ่งบิน skill สองล่ะ เหมือน ทำอะไรอ่ะ เหมือนยิงอะไรสักอย่างออกไปอ่ะ สร้างความเสียหายนะครับ ทำให้กระโดดสูงมากๆเลย เป็นผลของราชสีห์ทองคำชิกินะครับ ซึ่งผู้ที่ครอบครองเข้าไปแล้วนะครับ จะทำให้สามารถบินได้นะครับ แล้วก็แตะสิ่งที่ไม่มีชีวิต และสามารถทำให้สิ่งนั้นบินได้นะครับ ต่อมาครับผลฮานะฮานะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็รู้จักนะครับ ผลของนิโคลโรบินนะครับ เป็นนักโบราณคดีของกลุ่มหมวกฟางนั่นเอง ผลแรกนะครับ ทำให้เราบินได้นะครับ แต่ต้องกดย้ำๆไว้นะครับ ก็คือการใช้มือเป็นปีกนั่นเอง ต่อมาครับ เหมือนการใช้มือ ตบเข้าไปนะครับ อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมชอบตรง skill หนึ่งอะมันบินได้ แต่ที่สำคัญนะมันเป็นสายพารามิเซียนั่นเองครับ ดังนั้น ผู้ที่ ครอบครองในเกมนี้ก็คืออาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะต่อมาครับผลโฮรุโฮรุครับ เป็นผลของอีวานคอฟนะครับ ผู้ที่กินเข้าไปแล้วสามารถผลิตฮอร์โมนต่างๆ ซึ่งเสริมทักษะด้านต่างๆนะครับ อันแรกครับ ชิยูฮอร์โมนครับ เดี๋ยว ทำอะไรได้ ต้องรอให้มาตีก่อน อุ้ย ชิบหายแล้วไง เทนเซนฮอร์โมน โอ้โห แข็งแกร่งและอะไรอีก เป็นฮอร์โมนช่วยทำให้แข็งแกร่งแล้วเนี่ย แล้วก็ regen เลือดเร็วด้วย energy ฮอร์โมน วิ่งเร็วครับ เป็นผลปีศาจที่ดีมากเลย มันทำอะไรได้เยอะเลยผลเนี้ย โอ้โห จบกันไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิว พวกอาวุธด้วยฮาคิ ของต่างๆ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe นะ ที่แบบ เวลาคนคอมเมนต์อะไรพวกนี้แบบแล้วผมไปอ่านแล้วโอ้โหรู้สึกแบบปลาบปลื้มปิติมากเลยเป็นความรู้สึกแบบดีใจเล็กๆน้อยๆนะที่แบบว่าเฮ้ยเราทำคลิปแล้วมีคนมาคอมเมนต์เราด้วยเพราะว่า ก็คือผมเพิ่งเริ่มทำคลิปได้ไม่นานเลยกันได้แบบมีคนมาคอมเมนต์เลยจึงเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้พิเศษมากครับอย่าลืมกด Subscribe นะบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ